Turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Here we go.
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซียนตึ๋งครับ ใครที่เข้ามาแล้วสามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะฮะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ คุณ2สตูดิโอยินดีต้อนรับด้วยนะฮะ ต้อนรับทุกๆท่านอีกครั้งครับ เอาละครับท่านผู้ชมฮะ ยังไงใครที่เข้ามาแล้วเนี่ย ฝากคนละหัวใจสักดวงแล้วกันเนาะ นะฮะ เซียนตึ๋งฝากหน่อยแล้วกัน เอาละครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่าท่านผู้ชมฮะ วันนี้เนี่ยจะมีบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เจอกันระหว่างทางฝั่งของเชลซีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ต้องบอกก่อนครับว่าเกมคู่นี้เนี่ยจะลงเตะกันช่วงเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะฮะ ทางฝั่งของเชลซีความพร้อมของทีมนะครับ วันนี้ขาดแค่ลิสเจมนะฮะติดโทษแบนนะครับ ส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้ยังไม่มีทางด้านโรดี้นะครับ กับทางด้านออสการ์บ๊อบนะฮะส่วนแจ็คกิลิชเนี่ยต้องรอเช็คความฟิตอีกทีนึง แต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะฮะสำหรับแจ็คกิลิชคิดว่าวันนี้เนี่ย อันเนี้ยเป็น line up คาดการณ์นะครับ ที่จะลงสนามกันในคืนนี้นะท่านผู้ชม ทางฝั่งของเชลซีเองนะฮะอ่ะไปดูฟอร์ม 5 เกมก่อนดีกว่าท่านผู้ชมครับ ฟอร์มช่วงหลังมาเนี่ยฮะในช่วง pre-season นะครับ ช่วงที่ เตะ friendly match เนี่ยทางฝั่งของเชลซีเก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ก็อย่างว่าฮะบอล friendly match มันวัดอะไรกันมากไม่ได้เพราะนักเตะเองเขาก็มีสลับปรับเปลี่ยนหมุนเวียนทั้งตัวจริงตัวสำรองนะครับ รวมถึงทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกัน pre-season ก็โชว์ผลงานได้ไม่ค่อยดี แต่สุดท้ายเนี่ยเขายังไปชนะเชลซีนะฮะไอเกม pre-season ที่เจอกันล่าสุด เขายิงเชลซีไป 4-2 นะเกมนั้น นะครับ แล้ววันนี้มาเจอกันในลีกและดันเป็นเกมเปิดฤดูกาลด้วยนะฮะ มาดูกันที่ line up กันอีกทีหนึ่งท่านผู้ชมทั้งฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้ขุมกำลังเนี่ยถ้าให้พูดจริงๆนะ ถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับ แต่ขาดโรดี้ไปถามว่ามีผลไหมมีผลพอสมควร เพราะว่าโรดี้เนี่ยถือว่าเป็นกองกลางที่ ค่อนข้างแน่นนะ ฮะเรื่องของเกมรับนะครับเรื่องของการตัดแล้วเปลี่ยนจากรับเป็นรุกนะฮะเขาจะเก่งมากเลยท่านโรดี้นะครับแต่ก็แสดงศักยภาพให้เห็นแล้วนะทางฝั่งของซิตี้ไอเกมล่าสุดเนี่ยที่เขาเจอกันกับทางฝั่งของเชลซีเนี่ย คือเกมนั้นน่ะนักเตะตัวจริงหลายๆคนก็มีที่ไม่ได้ลงก็มีเหมือนกันนะฮะแต่ไอที่ได้ลงก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีนะไอเกมที่ชนะ 4-2 อ่ะนะครับแล้วในค่ำคืนนี้เซียนตึ๋งก็ยังเชื่อว่าทางฝั่งของเป๊ปกูเดล่าครับจะทำได้ดีกว่านะฮะขุมกำลังนักเตะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบร์นาโดซิลวาเควินเดอบรอยเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์รวมถึงเจเรมี่โดกูนะฮะแต่ละคนยังอันตรายครับ นะ แล้วก็ ส่วนทางฝั่งของเชลซีเองนะฮะอย่างที่แจ้งไปผลงานช่วง pre-season ของเขาไม่ค่อยดีแล้วยิ่งนักเตะของเขาเนี่ยโอ้โหไม่รู้เสริมอะไรนักหนาท่านผู้ชม <laughs> เขาเสริมนักเตะค่อนข้างเยอะนะเชลซีนะฮะแต่หลักๆที่จะได้ลงคืนนี้ก็ยังเป็นนักเตะพวกชุดที่เป็นชุดประจำของทีมอะเนาะนะครับแนวรับก็มีพวกเลวิโควิลนะฮะแล้วก็บาเดียชิลนะครับด้านหน้าวันนี้คาดการว่าจะใช้ทางด้านเอ็นกุนกูเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะฮะสามประสานกลางรุกก็มีพวกมาดูเอเก้ มิคาโรมูดิกโคพาวเมอร์พวกนี้เนี่ยอย่างมูดิกเนี่ยแอดลองจับตาดูหลายเกมแล้วนะท่านผู้ชมครับจังหวะในการลากเลื้อยสร้างสรรค์เกมเนี่ยเขาทำได้ดีนะแต่ยังมีปัญหาที่จังหวะจบ นะฮะ คือพูดง่ายๆลากตัดเข้าด้านในเนี่ยยิงไปไหนไม่รู้เนี่ยเป็นภาพติดตาที่ได้เห็นอยู่ในตัวของมูดริกอยู่ตลอดนะครับเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าองค์ประกอบโดยรวมของทั้งสองทีมนะถ้าพูดถึงความชัวร์ของนักเตะนะฮะยังขาด ยังห่างกันพอสมควรครับ นะฮะแล้ววันนี้อัตราต่อรองเปิดมาเนี่ยทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดมาแค่ 0.5 หรือครึ่งลูกเท่านั้นนะครับซึ่งถึงแนะนำว่าให้อยู่ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกว่าครับ อ่ะไปดูสถิติกันสักนิดหนึ่งฮะ Head to Head ที่เจอกันเมื่อฤดูกาลก่อนท่านผู้ชม ฤดูกาลก่อนที่เจอกันเนี่ยซิตี้เอาชนะไม่ได้เลยนะครับทางฝั่งของเชลซีเนี่ยซิตี้ เสมอทั้ง2เกมเลยนะครับทั้งเกมที่เล่นในบ้านตัวเองแล้วก็เกมที่ออกไปเยือนนะฮะ แล้วก็มาเกม FA คัพเมื่อเมษาที่ผ่านมาเนี่ย เฉือนไป 1-0 นะฮะแล้วก็มีไอเกมล่าสุดนะฮะ pre-season นะฮะที่ชนะไป 4-2 แต่โดยรวมแล้วนะฮะเซียนตึ๋งมองว่ายังไงก็ต้องไปทางฝั่งของซิตี้ครับวันนี้นะฮะเชลซีเซียนตึ๋งมองว่าต้านไม่อยู่ครับเล่นในบ้านดูแล้วนี่ นะ ต้องให้ซิตี้ครับในค่ำคืนนี้แล้วยิ่งเป็นเกมเปิดฤดูกาลด้วย นะฮะเชลซีอาจจะได้เล่นในบ้านเรื่องของ กำลังใจเรื่องของ บอลเจ้าถิ่นนะเนาะนะฮะแต่สุดท้ายอ่ะเรื่องของแท็กติกเรื่องของระบบอ่ะซิตี้เขาชนะได้ทุกสถานการณ์อยู่แล้วนะฮะ ถึงมองว่าเกมนี้ ยังไงก็ต้องซิตี้นะฮะท่านผู้ชม จับ ถ้าจะให้จับเชลซีนี่มองว่ายังไม่มีทรงที่ พอที่จะกล้าจับครับเชลซีนะฮะก็ต้องดูฟอร์มกันก่อนนะเกมแรกนะครับแต่สุดท้ายก็เชื่อว่าความเป็นระบบนะครับความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยยังให้ทางฝั่งของซิตี้มีมากกว่านะครับวันนี้ให้เลือกอยู่ทางฝั่งของซิตี้ครับคิดว่า น่าจะเอาชนะได้ครับไม่ยากซึ่งถึงมองงั้นนะครับอยู่ทางฝั่งของแมนซิตี้ครับในค่ำคืนนี้สำหรับตัวแรกนะฮะ ไปกันต่อตัวที่2ครับท่านผู้ชมตัวที่2เป็นศึกลาลิก้าสเปนครับ ลาลิก้าสเปนในค่ำคืนนี้คู่นี้เนี่ยจะลงเตะกันช่วงเวลา ตีสองครึ่ง นะครับ ตีสองครึ่งก็ เป็นมายอร์กาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางฝั่งเรอัลมาดริดนะฮะ ทางฝั่งของเรอัลมาดริดเนี่ยคิเลียนเอ็มบัปเป้ ลงเกมแรกยิงประตูเลยนะครับท่านผู้ชม นะฮะคิเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยลงปุ๊บยิงปั๊บทันทีนะฮะ เนี่ยครับไอเกมยูฟ่าซุปเปอร์คัพของเขาอ่ะนะฮะ เขาลงสนามไปแค่เกมแรกนะแล้วเขายิงประตูเลยนะฮะเอาชนะอตาลันตาไป 2-0 อันนี้คือเกมแรกของเอ็มบัปเป้แล้วเกมนี้ได้กลับมาเล่นในลีกนะครับเจอกับทางฝั่งของมายอร์กา มายอร์กาเป็นทีมที่ฟอร์มค่อนข้างดีครับถ้านับโดยรวม10เกมล่าสุดนะฮะมีแพ้แล้วเป็นแพ้จุดโทษด้วยนะ เสมอในเกมเนี่ย 1-1 แล้วไปแพ้จุดโทษนะแพ้จุดโทษให้กับโบโลญญาทางฝั่งของอิตาลีนะ แต่ดูแล้วนะครับวันนี้นะฮะต่อให้เล่นในบ้านก็เถอะนะครับเซียนตึ๋งมองว่าไม่รอดครับตอนนี้ เรอัลมาดริดนี่มาแบบเต็มรูปแบบเลยท่านผู้ชมนักเตะแต่ละคนแข็งแกร่งต้องบอกว่า <laughs> เกินจะต้านครับเกินจะต้านนะฮะโดยเฉพาะแผงแนวรุกนะครับวินิซิอุสจูเนียร์คริเลียนเอ็มบัปเป้นะฮะโรดิโก้ ไหนจะจูดบิลลิงแฮมอีกนะครับชูอามินี่ตรงกลางเฟเดริโกบาเบเด้โอ้โหแต่ละคนนี่ แล้วยิ่งอยู่กันครบแบบนี้นะฮะดูแล้วเนี่ยต้านยากครับทางฝั่งของมายอร์กานะฮะวันนี้แนะนำให้อยู่ทางฝั่งของ ทีมเยือนนะครับทางฝั่งของมาดริดเซียนตึ๋งมองว่า จะเอาชนะได้ไม่ยากนะครับแล้วก็รอตามหาเม็ด2ได้เลยมาดริดนะฮะเอ็มบัปเป้นี่เขามาถึงเปิดประตูแรกให้กับตัวเองก่อนใช่ไหมแล้วเดี๋ยว เซียนตึ๋งมองว่าเขาจะฮอตอ่ะนะฮะมองอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าองค์ประกอบมันครบเครื่องแล้วไงแนวรุกอ่ะนะฮะมีทั้งตัวจ่ายมีทั้งตัวเลื้อยนะฮะเอ็มบัปเป้ ความสามารถเฉพาะตัวก็รู้กันอยู่แล้วนะเรื่องของความเร็วเรื่องของ speed นะครับยิ่งมันผสมผสานเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ครบเครื่องที่สุดแล้วนะถ้าพูดถึง5ลีกใหญ่ในยุโรปตอนเนี้ย เรอัลมาดริดเนี่ยน่าจะเป็นทีมที่ เต็มด้วยศักยภาพที่สุดแล้วนะฮะที่เหลือก็ต้องไปดูเรื่องของแท็กติกกันนะฮะแล้วคาร์โลเชรอตตีครับนะฮะก็รู้ๆกันอยู่แล้วรู้มือกันอยู่นะครับวันนี้คิดว่าบุกเอาชนะได้ไม่ยากครับนะทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับเป็นเกมแรกของ การเปิดฤดูกาลด้วยยังไงเขาก็ต้องเอาฤกษ์เอาชัยแหละส่วนมายอร์ก้าเองก็เข้าใจอยู่ว่าเล่นในบ้านก็ต้องพยายามเต็มที่แต่มาเจอกับเรอัลมาดริดนะฮะที่ เต็มศักยภาพแบบนี้โอ้โหต้านยากครับท่านผู้ชมนะฮะแล้วยิ่งอัตราต่อรองเปิดมาเนี่ย เปิดมาแค่นี้เองท่านผู้ชม แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือน จะไหลขึ้นแล้วนะเหมือนจะไปประมาณลูกครึ่งได้แล้วนะลูกควบประมาณนี้นะฮะอ่ะก็ลองดูแล้วกันแต่เซียนตึ๋งมองว่า2เม็ด มีนะฮะมาดริดวันนี้ตามได้เลยนะครับ ถ้าพูดถึงมายอร์ก้าตัวที่น่ากลัวของเขาก็น่าจะเป็นทางด้านมูริกี้ มูริกี้เนี่ยเป็นศูนย์หน้าประสบการณ์สูงของเขานะทางฝั่งของมายอร์ก้าแต่ดูแล้วก็ <laughs> เนาะ ดูศักยภาพนักเตะเซียนตึ๋งว่ามันยากยากจริงๆท่านผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นแนะนำเรอัลมาดริดครับจัดเต็มเหนียวเลยนะครับคืนนี้ตัวที่2นะครับอ่ะ อันนี้ผ่านไป2ตัวแรกครับท่านผู้ชมไปก็ต่อที่ตัวที่3ครับตัวที่3วันนี้ไปทางฝั่งของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับจะเป็นเกมที่2ของฤดูกาลนะฮะเกมแรกเขาเล่นในบ้านนะครับก็ เก็บ3แต้มมาได้นะฮะด้วยการเฉือนเอาชนะทางฝั่งของเฮเรวีนไป 1-0 นะครับเกมนี้ออกไปเยือนทางฝั่งของ NAC Breda นะฮะ อัตราเปิดมาเนี่ยอยู่ที่ 1 ควบนะครับต้องบอกว่าลูกควบลูกครึ่งนะฮะ ส่วนทางฝั่งของ NAC Breda เองนะฮะฟอร์มก็ไม่ค่อยดีครับนะฮะช่วง pre-season ช่วง friendly match บอลอุ่นเครื่องก็นะก็อย่างที่เห็นนะครับฟอร์มของเขาส่วนทางฝั่งของ Ajax เองนะฮะเขาผ่านเกม ทั้งยูโรปาลีกนะครับทั้งเกมลีกเขาผ่านมาแล้วแต่ว่าเกมยูโรปาลีกเนี่ยเขาไปตกรอบนะท่านผู้ชมเขาไปตกรอบแพ้กับพานาธิไนกอสนะ <laughs> ตกไปไวมากนะอาแจก นะฮะแต่ก็เกมนี้ในลีกเขาก็เน้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยิ่งอีกอย่างหนึ่งครับท่านผู้ชมสถิติที่เคยเจอกันมาท่านผู้ชมลองดูสักนิดหนึ่งอาแจกเจอกับ NAC Breda คือพูดง่ายๆว่าชนะขาดตลอดครับเกมไหนที่อาแจกเอาชนะได้นะคือยิงขาดตลอดนะฮะไม่ว่าจะเป็น 5-0 3-0 3-1 8-0 อย่างเงี้ย 5-2 4-0 2-0 ถามว่าเกมที่เสมอมีไหมมี 2 เกมนะฮะแต่มันก็ต้องย้อนกลับไปนู่นนะฮะ 2015 2014 นะฮะแต่สถิติเวลาเจอกันเนี่ยอาแจกค่อนข้างคมนะครับแล้วมาเจอกันตรงนี้แบบนี้เซียนตึ๋งบอกเลย รอดยากครับ NAC Breda นะฮะอ่ะไปดูขุมกำลังของทางฝั่งอาแจกกันสักนิดนึงครับท่านผู้ชม อาแจกเนี่ย ขุมกำลังนักเตะที่เขามีตอนนี้นะครับที่แนวรุกที่พอพึ่งพาได้นะ ต้องบอกว่าแนวรุกตัวหลักดีกว่านะฮะไม่ใช่พอพึ่งพาได้เป็นตัวหลักเลยนะฮะก็มีพวกสตีเฟนเบิร์กไวนะครับมีพวกไบรอันบรอบบี้นะฮะพวกนี้ยังอยู่กันนะครับแนวรุกนะฮะส่วนตรงกลางเนี่ยก็ยังมีพวกสเตเฟนเบิร์กฮุยส์นะฮะมีจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับเบอร์ทานเตาเร่ขุมกำลังนักเตะไม่ใช่ธรรมดาครับทางฝั่งของอาแจ็กซ์นะฮะแล้วก็ ทางฝั่งของ NAC Breda เนี่ยเขาเพิ่งขึ้นมาด้วยนะท่านผู้ชมนะฮะดูแล้วเนี่ยรอดยากครับอาแจ็ก เกมแรกเก็บชัยมาแล้วเกมนี้ก็จะบุกเก็บได้อีก3แต้มครับเซียนตึ๋งมองอย่างนั้นฮะแล้วเกมในค่ำคืนนี้อาแจ็กซ์เนี่ยเตะกันช่วงเวลา 3 ทุ่ม 45 นะครับอีกไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะฮะใครที่สนใจนะเซียนตึ๋งมองว่ามาตามได้เลยครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะฮะ NAC Breda เขาเพิ่งขึ้นมาด้วยนะครับแล้วดูแล้วเนี่ยนะ ไม่ไหวอะครับมาเจอกับ ทางฝั่งของอาแจ็กที่ขุมกำลังก็ถือว่าเปรี้ยอยู่เหมือนกันนะฮะและยิ่งฟอร์มโดยรวมแบบนี้นะครับวันนี้เซียนตึ๋งก็เลยแนะนำว่าให้ไปที่3ทีมหลัก ของ ต้องบอกว่า3ยอดทีมของลีกนะครับทั้งแมนซิตี้ทั้งเรอัลมาดริดทั้งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมซึ่งถึงมองว่าทั้ง3ทีมจะเก็บชัยชนะได้ นะครับจะเข้าเป้าตามนัด ทางฝั่งของอาแจ็กซ์เนี่ยอาจจะต้อง ตามลุ้นอีกสักนิดนึงเพราะว่าต้องยิง2เนาะนะฮะแต่เซียนตึ๋งสุดท้ายแล้วฮะเซียนตึ๋งเชื่อว่า3ทีมนี้คืนนี้จะเก็บชัยชนะได้ครับทั้ง3ทีมเลยนะฮะยังไงก็ลองดูครับทุกผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญครับในส่วนค่ำคืนนี้คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเชลซีเนี่ยมีเตะกันช่วง 4 ทุ่มครึ่งนะครับใครที่สนใจต้องการรับชมฟุตบอลสดนะท่านผู้ชม add ไลน์เข้ามานะเซียนตึ๋งมีช่องทางในการรับชมฟุตบอลสดแบบชัดแจ๋วเต็มจอดูฟรีไม่เสียตังค์เลยนะครับ add เข้ามาแล้วเดี๋ยวเซียนตึ๋งส่งลิงก์ให้เลยมันไม่ได้ยุ่งยากครับ add เข้ามาปุ๊บเซียนตึ๋งก็ส่งให้เลยฮะแต่ส่งให้ทางไลน์เท่านั้น นะครับ โอเคเนาะเป็นช่องทางในการรับชมผ่านทาง Discord ครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่า Discord เนี่ยมันเป็นช่องทางในการรับชมไลฟ์สดที่ เสถียรที่สุดแล้ว นะครับโอเคเนาะ ยังไงอย่าลืมเข้ามาจอยกันนะฮะแล้วอีกนิดนึงครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมุติว่า add ไลน์เข้ามาแล้วเนี่ยจริงๆเซียนตึ๋งมีกลุ่มให้เข้าร่วมด้วยนะเป็นกลุ่มทีเด็ดนะครับ ใครที่ต้องการแนวทางฟุตบอลนะฮะในกลุ่มเนี่ยจะมีเซียนอยู่หลายคนนะครับท่านผู้ชมอยากได้แนวทางฟุตบอลเพื่อไปคิดวิเคราะห์เพิ่มเติมอาจจะจับของคนนั้นมาใส่จับคนนี้มาใส่นะฮะก็ลองดูนะครับเข้าร่วมกลุ่มได้เข้าร่วมฟรีไม่เสียตังค์นะครับ โอเคครับในค่ำคืนนี้เซียนตึ๋งมีมาฝากไว้ประมาณนี้ครับใครที่ติดตามก็นะขอให้เข้าเป้าเข้าวินกันทุกท่านทุกคนนะฮะรับทรัพย์เต็มเหนียวนะครับ โอเค ใครมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับมีอะไรเพิ่มเติมพิมพ์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ นะฮะ หรือว่าจะให้เซียนตึ๋งดูให้อีกสักตัวไหมฮะ <laughs> ถ้าดูให้อีกสักตัวหนึ่งเอาตัวแถมดีกว่านะฮะ แต่จริงๆอ่ะที่เซียนตึ๋งชอบนะครับอันนี้พูดจริงๆเลยเซียนตึ๋งเนี่ยชอบบูเดสลีกา บูเดสลีกา2ของเยอรมันนะ เซียนตึ๋งตามมาหลายรอบแล้วแล้วก็ค่อนข้างทำกำไรดีมากนะบุนเดสลีกา2เยอรมันท่านผู้ชมลองไปตามดูเขาจะยิงกันค่อนข้างเยอะนะครับไม่ต้องตามอะไรหรอกครับตามสกอร์สูงอย่างเดียวฮะบุนเดสลีกา2เยอรมันครับแต่ก็เลือกให้ถูกคู่หน่อยแล้วกันนะฮะเพราะว่าสูงจริงแต่อาจจะสูงไม่ทุกคู่แต่กล้าพูดได้ว่าส่วนใหญ่ครับนะฮะสูงทั้งนั้นนะฮะบุนเดสลีกา2เยอรมันลองไปตามกันดูแต่คืนนี้รู้สึกเหมือนเขาจะไม่มีเตะนะเขาจะมักจะเตะช่วงประมาณวันศุกร์วันเสาร์นะฮะบุนเดสลีกา2เยอรมันนะครับอันนี้ฝากไว้เผื่อท่านผู้ชมจะเอาไปเป็นแนวทางนะครับลองไปติดตามกันดูนะฮะ ในส่วนของค่ำคืนนี้เซียนตึ๋งมีมาฝากไว้เท่านี้ครับ3ตัวนี้เน้นๆจัดได้เลยนะฮะแล้วก็อย่างที่แจ้งไปใครที่ต้องการช่องทางในการรับชมฟุตบอลสดพร้อมกับกลุ่มทีเด็ดนะฮะย้ำนะครับว่าเข้าร่วมฟรีไม่เสียตังค์นะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยที่ @เซียน77นะฮะตาม มุมซ้ายของหน้าจอที่เห็นอยู่นี้นะฮะหรือจะนั่นแหละ ID Line ก็อยู่ในช่องแชทอยู่แล้วนะครับน่าจะเห็น โอเคครับยังไงวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับท่านผู้ชมฮะใครมีอะไรเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาคุยส่วนตัวได้นะครับนะยังไงวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันใหม่ครับขอให้ทุกท่านเฮงๆเข้าเป้าเข้าวินกันทุกท่านทุกคนวันนี้ขอตัวลากันไปตรงนี้เลยครับแล้วเจอกันใหม่ไปแล้วครับสวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.